ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นช่วงของชายกระโปรงนะคะ ค่ะ แต่ว่าของอันถักเสื้อค่ะ ก็เลยแลดูสั้นๆค่ะ แต่ว่าชายกระโปรงก็จะเหมือนกัน ชายเสื้อกับชายกระโปรงก็ ถักเหมือนกันนะนะคะ อ่า มาเป็นช่วงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นโซ่ห้า ทุกห่วงค่ะ คล้องไหมเข้าห่วงไหนก็ได้ค่ะ อ่า ห่วงนี้แล้วกัน แล้วก็โซ่ห้ารอบวง เอ่อ ตรงมุมอันก็ใช้เหมือนกันกับช่วงแขนนะนะคะ สองห่วงค่ะ แบบนี้ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้แยกสอง สองข้างเหมือนเดิมค่ะ ห้า เนี่ยค่ะ อ้าว หมาดื้อ ได้ยินเสียงอย่าตกใจนะคะ กำลังวิ่งเล่นกัน อ๋อ เขาต้องการให้บานออกค่ะ เขาก็เลยแยกสองข้างค่ะ นะคะ อ่า ให้บานออก แยกสองข้างนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ค่ะ แล้วก็วนรอบงานได้เลยค่ะ สัก กี่แถวเอ่ย สามแถวนะคะ วนรอบไปสามแถวเลยนะคะ อันนี้อันก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า เป็นจุดชนกัน แต่ถ้าเกิดท่านที่อยากได้บานออกมากๆก็ตรงนี้เป็นสองห่วงเลยก็ได้นะคะ พอดีอันจะทำแค่เสื้อค่ะเลยไม่ไม่บานออกเยอะ ก็เลยรวบสองห่วงเข้าด้วยกัน โอ้ หลุดเฟรมไหมเนี่ย ยกขึ้นสูงไป สาม สี่ ห้า อ่า โซ่ห้าทุกห่วง เดี๋ยวอันจะถักให้ดูจนถึงจุดที่ เอ่อ สอง สี่ ห้า จุดที่จะขึ้นชั้นที่สองอะนะคะ จุดที่จะขึ้นแถวที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ โซ่ห้าวนไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงจุดต่อสักที อ๋อ ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียว จุดต่อเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดเริ่มต้น ก็เวลาต่องานใช้เป็นโซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ต่อลงไปที่จุดเริ่มต้นงานค่ะ เสร็จแล้วห่วงแรกเราก็จะเริ่มตรงนี้ใช่ไหมคะ พอวนกลับมาก็ขึ้นโซ่สอง แล้วก็ต่อเข้าตรงนี้นะคะ ค่ะ ทำทั้งหมดสามแถวนะคะ พอแถวที่สี่เราจะเริ่มขึ้นลายพัดค่ะ อ๋อ ลืมบอกให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ก็ เอ่อ สี่ห่วง ค่ะ สี่ห่วงต่อหนึ่งลายพัดค่ะ อย่าลืมนับนะคะ สี่หรือห้าเนี่ย จะสี่หรือจะห้าก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดสี่ห่วงก็จะได้พัด อ่า ได้พัดตัวจิ๋วนะคะ เดี๋ยวขอนับก่อน ถ้าเกิดเราขึ้นตรงนี้ หนึ่ง สี่ห่วง ใช่ค่ะ สี่ห่วงต่อหนึ่งลายพัด ก็ขึ้นห่วงแล้วก็ลองนับดูนะคะว่าหารด้วยสี่ลงตัวไหม ถ้าหารไม่ลงตัวก็มีวิธีการเพิ่มนะคะ ก็เวลาเราเพิ่มห่วง สาม สี่ ห้า ค่ะ เวลาเพิ่มห่วงเราก็โซ่ห้าแล้วก็ลงที่เดิมค่ะ ก็จะได้ห่วงเพิ่มมาค่ะ ก็บังคับห่วงให้หารด้วยสี่ลงตัวนะคะ